เอา เอาชีวิตรอดในป่า ลุ่มน้ำอเมซอน วันนี้เราจะมาจับปลาในลุ่มน้ำอเมซอนกันนะฮะ เอา เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ดูสิวันนี้เราจะได้อะไรไปกิน ป่าไปเรื่อยๆ แม่เจ้า ป่าไปเรื่อยๆ โอ้โห เสียงอะไรเนี่ย มันเหมือนเสียง ปลาขนาดใหญ่เลย มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องจับมันให้ได้เลยวันนี้ โอเค โอ้ย โอเค จากการที่เราไปเดินป่าเมื่อกี้ ลุยน้ำลุยโคลนเมื่อกี้ที่ป่าอเมซอนนะฮะ ทีนี้เราก็กลับมาถึงที่พักเราแล้วนะฮะ โอเค เราได้อะไรบ้างไปดูเลย มียังกินมานอแรงนี่วะที <laughs> แวบดูบรรยากาศซะก่อน เอาชีวิตรอดในป่า นี่แหละ เราได้ตัวเท่า ขามาเลย นี่มันคือ ปลาดุกแห่งลุ่มน้ำอเมซอนนะฮะ โอ้โห ตายหรือยัง แนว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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเอาโอเค อ้าวโอเค เราจะทำการหมักเลยนะฮะ อืม เราได้มาตัวเดียวก็เพียงพอในการทำอาหารให้กินอิ่มแล้ว อันดับแรกก็ นี่เป็นสูตรพิเศษนะฮะ เราก็หมักด้วยบักสองซาวก่อน ใช้ในการประกอบอาหารเท่านั้นนะฮะ เราก็หมักด้วยหมักสองซาวของเราลงไป เลย แฟบลงไป เพราะว่ามันเป็น ปลาแม่น้ำอเมซอนกลิ่นมันแรงมากนะฮะ เราต้องใช้ แอลกอฮอล์ในการหมักไปด้วยนะฮะ จากนั้นก็ เกลือนะฮะ เกลือลงไป เกลือบดลงไป ว้ากลิ่นวิสกี้หอมมากเลย เกลือเสร็จแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ จิตนี่ อ่าแค่นี้พอ หมักแค่นี้นะฮะ ส่วนเครื่องเทศอื่นเราไม่ใส่เราหมักแค่นี้ก็พอนะฮะเอาโอเคหมักไว้ก่อนสัก ครึ่งชั่วโมงนะฮะโอเค จากที่เราไปเดินป่ามาเมื่อกี้นะฮะเราได้ปลามาตัวหนึ่งใช่ไหมฮะเราหมักไว้นี้แล้วก็ได้ของป่ามาเพิ่มอีกนะฮะอันนี้เขาเรียก มันเป็นภาษาพื้นเมืองนะฮะเขาเรียก ตะไคร้ ตะไคร้ ใส่ลงไป อันแล้วก็อันนี้เป็นสมุนไพรป่านะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นสมุนไพรป่าเขาเรียก อีตู้ มันเป็นภาษาท้องถิ่นเขานะฮะอีตู้ อีตู้มีตะกั่งนั่นแหละใส่ลงไป ใบมันเหี่ยวหมดแล้ว ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เอามือจกลงไปในหม้อเลย <laughs> สไตล์คนป่าก็ทำอย่างนี้แหละเอามือจกลงไปในหม้อเลย ไม่ได้ใช้ช้อนใช้ทัพพีนะคนป่าเลย <laughs> เอาชีวิตรอดในป่าไว้ พอ ใส่สมุนไพรลงไปนะฮะใส่ ตะไคร้ แล้วก็อีตู้ลงไปนะมันเป็นภาษานะแล้วก็ใส่ แล้วก็จะใส่ หน่อไม้ ลงไปอีกนะฮะ เอาแป๊บแป๊บแป๊บเสียงอะไรแป๊บแป๊บเลย แล้วก็ใส่ลงไปทำซุปเลยนะฮะ ขั้นตอนการทำซุปเคี่ยวซุปให้หอมกรุ่นนะฮะแล้วก็ เออใส่ไป นั่นแหละ เราต้องการทำแพ็กกิ้งมามาแต่ในป่านะฮะ น่ะ พายุเข้าแล้ว ลมแรงมากสงสัยพายุน่าจะเข้า จะพัดกระต๊อบเราหมดไหมเนี่ย ปิดฝาแล้วก็ก่อไฟเลยนะฮะ โอเค รอมันสุกนะฮะรอให้เป็นซุปก่อน แล้วเราจะมาทำซุปเปอร์ซุปอีกนะฮะโอเค ต่อไปเราก็จะเอาเข้าใน ใน ตู้ย่างเลยนะฮะ เห็นไหมเนี่ยลายมันเนี่ย ลายของมันไม่เหมือนปลาบ้านเราเลยเห็นไหม มันจะเป็นลายอย่างเงี้ยเนี่ยสัตว์ป่าก็ต้องเป็นลายอย่างนี้แหละเห็นไหม เขียวเขียวเหลืองเหลือง เป็นตาขี้เดียดเอา เปิดก่อน เปิดออกมา พิธีรีตองขนาด <laughs> อ้าวเข้าไป โชคดีนะน้อง แฟะอย่างนี้เลย ได้วะ แอนแอนแอนปิดฝาก่อน ฟวับ ฟวับ อ่าโอเคทีนี้เราก็ ไฟไม่นิ่งว่ะ เย็ดเคเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะ ไมโครเวฟ เวลาหนึ่งสองสามสี่ห้าพอ memory โช กิวแฟจักสิบนาทีก็พอ ไปสตาร์ทมาเลยเฮ้า จวด ไปละ bye bye แปะก็แปะก็แปะบ่มาเลย <laughs> ตามสไตล์ไมโครเวฟของตัวว่ะ หมุนจุ้นรุ่นดีอยู่ กลิ่นนี่หอมมากเลย สูตรหมักของเราเนี่ย เหนือชั้นจริงๆพูดแล้วขี้มูอีกต่างหาก และแล้วก็ถึงเวลา นะฮะมันจะเป็นสไล กับ ปลาดุกใน ป่าบัวหมดแล้วมา ฟ้าบหมดแล้วซาซาหมดเสียงหมดละ หมดละเป็นตาขี้เดียดไหมไมโครเวฟค่อย <laughs> อ้าว ประมาณนี้ละมั้งโอเคเรามาทำ อาหารป่าเราอีกประเภทหนึ่งนะฮะเป็นประเภทเมื่อกี้เป็นประเภทสัตว์ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นประเภทพืช อ้าว พริกจีหอมแดงจี กระเทียมจีลงไป จากนั้นก็ โขลกเลยนะฮะ โขลกเลยโขลกเลยแล้วก็จะตามด้วยธัญพืชของเรานะฮะ ตามด้วยเราเอาจุกเลยออกไปก่อนนะฮะ แฟบลงไป อีจู ก็อีจู ก็อีจู ฟังชัดๆกูดาฟังช้าช้าชัดชัดๆกลางผักอีตู <laughs> กลางผักอีตูเอาออกก่อนเอาปะ ก็อีจู กลางผักอีตู เพราะว่า มันลืมซื้อมาแล้วก็ที่เราซื้อมาตั้งแต่วันก่อนเนี่ย มันเหี่ยวหมดใบมันเหี่ยวหมดนะฮะมันเหลือแต่ก้านมันแต่เราก็ต้องประยุกต์ใช้เพราะยุคนี้เป็นยุคที่เราต้อง ประหยัดหน่อยนะฮะมันเป็นยุคปลดแอก เราจะสัมพันธไมตรีอะไรเยอะๆก็ไม่ได้พูดเด ขี้หมูต่างหาก จ้วงลงไป นั่นแหละ โคโลโคโลโคเลโคเล โคโลเลลงไป หมดอ่ะนี่เสียงขวดหมอวะ เสียงขวดหมอได้ยินอยู่แปดบาท <laughs> อ้าวโอเค เราปรุงรสด้วย Product Product ออกเสียงให้มันชัดๆนะเอานักเรียน พูดตามครูนะ Product เราใส่ไปก่อนนั่นแหละ Product ออกเสียงให้มันชัดเจนนะ Product เดี๋ยวฟังช้าๆชัดๆนะฮะ ปลาแดก <laughs> โอเค ตามมาอันนี้ ไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะฮะไม่ใส่ก็ไม่ผิดแต่ ถ้า อยู่บ้านค่อยเนี่ยอยู่บ้านข้าพเจ้าเองเนี่ยไม่ใส่ มันผิด <laughs> เราต้องใส่ใส่เยอะๆโอเค จากนั้นเราก็ทำการ เงาะเงาะ เจาะเจาะ ว้า <laughs> เอาเงาะเงาะว้าเอาเงาะเงาะไปโอเคพอเงาะเงาะเสร็จนะฮะ ต้นหอม แล้วก็สมุนไพร เราลงไปเงาะเลยนี่เราจะทำเป็นตำมั่วเลยนะฮะ <laughs> สูตรนี้นี่มึงเอ้ย สาธยายไปรอบโลกเลย เดี๋ยว เงาะเงาะ โซเลโซเลเลยโซเดมาคอมเลย สูตรนี้นี่ น่า เป็นไง <laughs> โซเดมาคอมว่าเด้อืม สูตรใดเนาะอีพอว่าติ น่า แค่นี้ก็แซ่บแล้ว อาหารป่า นี่แหละ เทสก่อน อ้าว แซ่บมาก แซ่บแซ่บดากโอเคเสร็จแล้วนะฮะอาหารป่า นี่คือตำป่า โจ๊ะโจ๊ะ โอเค ซุปหน่อไม้ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ อย่าลืม เหล้าขาว โอเคแค่นี้แหละ อ้าว ถึงเวลาอันสมควรเลิกแล้วนะฮะ เลิกกินเลยวะตินี่คือ อาหารป่า นี่คือ ปลาดุกแห่งลุ่มน้ำ ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ้าว จะแซ่บไปด้วยล่ะ โอเค อ้าว โอเค อันดับแรกก็ปั้นข้าวเหนียวก่อนนะฮะ ข้าวเหนียวเนี่ยมันไม่ติดมือเนี่ยแสดงว่ามันข้าวเหนียวปลอม <laughs> โอเค อะไรเนี่ย ไมมินหรือเปล่า อ้าว จ้วงลงไปเลย นะ เห็นยังกินมั่วเนี่ยนี่คืออาหารป่านะครับเรานั่งกินในป่า อืม นะ จังสิละอาหารป่าเอาโอเค อืม อืม ว้า จ้วงใส่ปลาเนี่ยจักหน่อยพุ่นละเอาตรงไหนก่อนเอาตรงนี้ใช่ไหม จ้วงเข้าไปอย่างสิ นะ ถนัดมากแบบนี้วะที แล้วก็มาจ้วงใส่จังซี่ อืม จ้วงลงไปนั่นละโอเคจวดเลย สมุนไพรป่าเนี่ย รสชาติดีมากเลยนะฮะ ส่วนปลาอเมซอน <laughs> หมักสูตรของเราเนี่ยก็ สู้ไม่แพ้เหมือนกันนะฮะ อ้าวโอเค ว้า มา ทีนี้เรานะฮะ อันนี้คือสมุนไพรที่เรา อ่าพืชป่าที่เรา <laughs> เอามาทำเป็นอาหารนะฮะ มันก็คือ ซุปหน่อไม้นั่นแหละคือเก่านั่นแหละนะฮะ โอเค อันนี้คือ ปลาย่างนะฮะ ก็โอเคเราเริ่มจากไหนก่อนเราจะเริ่มจาก จากการ ที่เรา พยายามไปตามล่ามันนะฮะนี่คือ ปลา ดุกย่างนะฮะ หนังกรอบมาก เหนียว <coughs> ข้าวเหนียวติดคอ นะฮะ มันต้องมีตัวช่วยหน่อยนะฮะ สมุนไพร เขียวโย้งมาเลย นะฮะเอาแรกก็ ข้าวเหนียวปั้นกันให้ติดถ้าปั้นไม่ติดแสดงว่า ข้าวเหนียวไม่ติดแสดงว่ามันของปลอมนะของแท้ <laughs> ไม่ติดแสดงว่าของปลอมของแท้ต้องติดมือนะฮะต้องเป็นอายะอายะในมือเอาโอเคเราเอาตรงนี้ก่อน คำหน่อยผลบ่ โอเค วางไว้เลยทีนี้ เปลี่ยนใหม่ นะฮะเราต้อง คำใหญ่กว่าเดิม อ่าโอเค นั่นใหญ่ขึ้นมาแล้ว อ้าวจ้วงกันไปเลยนะครับกับว่า สมุนไพร ยุคปลดแอก <laughs> เอาหาอยู่หากินในป่าใน เราเขาหน่อยละ เอา จ้วงขึ้นมาเลย สะระแหน่หน่อไม้ผักกระถินแล้วก็ บักเขือขึ้น นะฮะใส่ปลาร้าไม่นัวที่มันนัวเพราะ ผงชูรส อืมนั่นละแสดงหน่อยจังหน่อยหนึ่ง <laughs> อ้าวโอเคจวด ขออีกหน่อย อืม ให้ตาซาร่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะไม่เคยกินซุปหน่อไม้ที่แซ่บขนาดนี้มากเลยอ่ะ สงสัยเขาต้องใส่ผงชูรสเยอะๆแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหม อดใจไม่ไหวเลยอ่ะเอาให้ตายเถอะ กินอีก เหมือนจะ คืนนี้ไม่คลอดเลยให้ตายเถอะพระเจ้า เรานั่งกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มั่วหมดเลยทั้งปลา ทั้งอะไรก็ไม่รู้ผักอะไรเขียวๆมาโซเลโซเลเรากินก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะแต่ก็กินไม่หยุดอ่ะ เฮ้ยมันแซ่บมากอ่ะ อ้าว แซ่บจนจะบอกว่า จั๊วจั๊ว โอเค แค่นี้แหละบายบาย น่ะ ยางเซ่เลยบัดนี้ <laughs>